โอเคนะผมสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม Gapscan ที่เคยกับเกม FC MOBILE นะฮะโอ้โหวันนี้จะมา อ่าไขข้อสงสัยนะผมหรือว่าจะเป็นปริศนาที่หลายคนขอเข้ามาเยอะมากนะผมว่าอ่าพี่ครับผมอ่าอีโมจิตรงนี้หามาได้จากที่ไหนนะทุกคนนะเออมันเป็นอีโมจิที่ค่อนข้างที่จะ กวนมากๆนะทุกคนนะเออแล้วหลายคนเนี่ยก็มาถามผมว่าพี่เอามาจากไหนกันนะผมซึ่งปกติแล้วในในส่วนของ FC MOBILE เนี่ยเขาจะแจกมาค่อนข้างบ่อยนะทุกคนนะเมื่อคืนก็มีแจกโค้ดมาในช่วงของเวลาที่เขามีไลฟ์ อ่า stream นะผมว่าจะมีการอัปเดตอะไรบ้างอะไรแบบนี้นะก็จะมีพวกแจกอีโมจิแบบนี้มานะผมแล้วก็เป็นพวกอ่าการ์ดนักเตะ ที โอ ไอ้ไม่ ที โอ อ่าล่าสุดเขาแจกเป็น ที โอ ที เอส หรือว่าแล้วแต่กิจกรรมเขาจะแจกอ่า แล้วแต่ช่วงของกิจกรรมแล้วกันต้องพูดอย่างนี้นะทุกคนนะว่าเขาจะแจกเป็นอ่าการ์ดนักเตะหรือว่าจะเป็นพวกพวกอีโมจิอะไรให้เราบ้างนะจะเป็นเข้าไปในเว็บไซต์แล้วก็ให้เราเนี่ยกดไปที่ลิงก์ แล้วก็ให้ใส่โค้ดไปเราก็จะได้รูปแบบนี้มานะทุกคนนะโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะผมเดี๋ยวผมจะมาบอกวันนี้ว่าทำยังไงนะผมเอาโค้ดมาจากไหนแล้วก็ลิงก์อยู่ที่ไหนเดี๋ยวเราไปรับชมมาพร้อมกันนะอีโมจิมันค่อนข้างกวนมากๆนะตรงนี้นะเออ เดี๋ยวส่งไปให้เขาด่าผมนะทุกคนนะโอเคนะไปครับผมเดี๋ยวมาสอนกันเลยนะผมมาบอกวิธีกันนะโอเคนะผมอย่างแรกนะผมที่เราควรจะมีนั่นก็คือทางด้านของการผูกบัญชีนะทุกคนนะกดมาที่ตรงของในส่วนของภารกิจนะฮะ ตรงนี้อ่า อ๋อตรงนี้มันหายไปแล้วนะทุกคนนะต้องมากดตรงนี้นะผมในส่วนของการผูกบัญชีนะปกติแล้วถ้าเกิดว่าใครยังไม่ผูกนะจะอยู่ในส่วนของภารกิจนะฮะแล้วก็จะมีผูกปุ๊บแล้วเราจะได้แต้มเป็นอ่า เป็นมาเชลาโน่หนึ่งตัวแล้วก็เป็นอ่าเพชรแดงแล้วผมจำไม่ผิดนะ จัดการบัญชีตรงนี้นะ นะใครที่ยังไม่ผูกเนี่ยก็ไปผูกเสร็จสับให้เรียบร้อยนะผมคลิปเนี่ยผมได้ทำไปแล้วสอนผูกบัญชีว่าทำยังไงไปดูตามขึ้นปกตรงนี้ได้นะทุกคนนะสามารถไปดูได้นะผมตรงนี้ที่ผมขึ้นไว้นะโอเคนะผมพอเราผูกบัญชีเสร็จแล้วนะพอผูกบัญชีเสร็จปุ๊บนะครับผมก็ อ่าให้เรานะผมเข้าไปดูคลิปเวลาที่อ่าเขา มีการแจกโค้ดนะผมไม่ว่าจะเป็นช่วงตีสองหรือว่าเป็นที่เวลาเขาไลฟ์สดนะผมตีหนึ่งตีสองประมาณนี้นะเขาจะมีแจกลิงก์เข้ามานะทุกคนนะแต่ว่าอันเนี้ยคือเขาไลฟ์ไปแล้วแต่ว่าถามว่าปัจจุบันเนี่ยยังได้ยังทำกันได้ไหมผมตอบเลยว่า ปัจจุบันเนี่ยผมยังทำได้อยู่นะยังมีน้องๆเนี่ยเขาขอลิงก์ผมมาแล้วก็ได้กดเข้าไปแล้วก็สามารถใส่โค้ดเข้าไปเนี่ยมันก็ยังสามารถที่จะรับอีโมจินี้แล้วก็รางวัลได้อยู่นะทุกคนนะเออผมไม่รู้ว่าเขาจะปิดตอนไหนแต่ว่าตอนเนี้ยใครที่ได้ดูคลิปนี้แล้วนะรีบทำตามผมนะทุกคนได้แน่นอนนะนี่นะผมพอเรากดลิงก์มาแล้วนะทุกคนนะ ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะผมก็จะให้เราเนี่ยล็อกอินก่อนนะ เหมือนที่ผมบอกไปเราต้องมีบัญชีของ อี เอ ก่อนก็คือต้องสมัครเสร็จสรรพเรียบร้อยสมัครผมได้สอนไปแล้ว แล้วก็สมัครปุ๊บเรากดล็อกอินเรียบร้อยแล้วจะขึ้นชื่อเราตรงนี้ แล้วก็ให้เรานะผมเอาโค้ดมาใส่นะผมโค้ดจะมีชื่อว่า COUNTDOWN นะทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้อีกทีนะผมไม่ว่าจะเป็นช่องอ่าใต้คอมเมนต์ หรือว่าจะ inbox ส่วนตัวมาให้ผมก็ได้นะทุกคนเดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้อีกทีนะ สามารถกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่วยกันนะผมเดี๋ยวผมจะบอกโค้ดอีกทีหนึ่งนะ ก็พอใส่โค้ดไปเรียบร้อยปุ๊บแล้วเรากดยืนยันไปมันก็จะเขียนว่าโค้ดอ่าสำเร็จนะทุกคนนะ พอโค้ดสำเร็จปุ๊บเราก็กดเข้ามาในเกมได้เลย พอกดเข้ามาปุ๊บมันจะขึ้นหน้าแบบนี้นะทุกคนนะ เราก็จะมีเป็นกล่องของขวัญตรงนี้ เราก็สามารถไปกดรับรางวัลได้เลยนะทุกคนนะ ย้ำก่อนว่าณปัจจุบันนะทุกคนนะ ยังสามารถที่จะทำได้อยู่นะ ณเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่นะ ในณเวลาที่คุณได้ดูคลิปนะ แต่ว่านานๆไปแล้วแหละทำได้หรือเปล่าผมไม่รู้นะ อันนี้ต้องแจ้งไว้ก่อนนะ ไม่ไม่ดราม่านะทุกคนนะ พอ เรารับรางวัลเสร็จแล้วปุ๊บใช่ไหม ตรงนี้ก็จะขึ้นมาเลยนะทุกคนนะ พอได้ปุ๊บเรียบร้อยเรากดมาที่ห้องแต่งตัวนะผมเราก็กดตรงอีโมจินะ นี่ เราก็จะได้มาแล้วนะผม คุณผู้จัดการหัวเราะแบบร่าเริงนะ เออ ระยำใจมากนะผมบอกเลยอีโมจินี้นะปกติอีโมจิด้านบนเนี่ย เพื่อนซีจากบ้านเกิดเนี่ย อันนี้ก็ระยำสุดๆแล้วนะ อันนี้มาอีโมจินี้คือโคตรจะระยำไปอีกนะทุกคนนะ โอเคนะทุกคนนะ ก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็รางวัลก็เหมือนตามที่ผมลงไปนะทุกคนนะ โอเคนะผม ใครที่ชื่นชอบเนี่ย ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์สงสัยตรงไหนให้กันได้นะครับผมนะ ทุกคนนะ โอเคนะ วันนี้ก็มาบอกที่เรื่องประมาณนี้นะผม ใครที่สงสัยตรงไหน inbox หาผมได้นะ ลิงก์เดี๋ยวผมจะแปะไว้อีกทีนะสำหรับผู้ที่มากดติดตามกด sub ประมาณนี้นะทุกคนนะ โอเคผม จากไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ